ก็ครับสวัสดีด้วยนะครับอยู่กันนะผมชื่อเปิร์นะครับแต่วันนี้เราจะมาทำคลิป เล่นเกมที่มีชื่อว่าโอโมชิมะฟรุตนะครับนะนี่นะ free omojima fruit นะครับ นี่อ่านชื่อดีครับนะสกอตตามผม free omojima fruit นะครับนะ น่าสนใจมากเลยครับนะมันคือเกมกับต่อยอดกับ Blox Fruits นะครับนะโอ้มีคนเล่น4คนโอ้โหอย่างเยอะเลยท่านผู้ชมคนเล่น4คนยังเยอะมากเลยนะครับเนี่ยเอาแฮว เยอะจริงๆเลยเฮ้ยไหนดู game pass สิ game pass เป็นยังไงอ่ะ game pass คือดูหน่อยดิ เราซิว่า game pass มีอะไรบ้างโอ้ my god โอ้อะไร1,000 1 1 1 1 1 1 1 10,000หรือเปล่าก็ไม่รู้เฮ้ยมี Robux 10,000เลยเหรอโอ้โหน่าซื้อมากเลยนะท่านผู้ชมอย่าลืมไปซื้อด้วยนะโอ้มี Robux อะไรเนี่ยดีทอนโตว้าว สุดยอดไปเลยท่านผู้ชม game pass ดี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 ตัว Roblox นะครับได้อย่าลืมไปซื้อด้วยนะมันแบบเกมนี้หายากนะคำว่าไอดีตอนโตเนี่ยหายาก game pass ที่มีชื่อว่าดีตอนโตต้องรีบไปซื้อนะครับว่า limited edition เลยนะเนี่ย โอ้อะไรไปเนี่ย โอโมชิมะโอ้ธง China ด้วยนะผู้ชมธงจีนโอ้โอโมชิมะเลยตามชื่อแบบนะครับโอโมชิมะเลยนะครับนะ อะไรวะเนี่ย ช่างมันเถอะแล้วอันนี้อะไรวะช่างมันเถอะอะไรวะเนี่ยเฮ้ยลุงโท and ลุงดำเดี๋ยว ขอไปดูดิชื่อที่แท้จริงคืออะไรอ๋อมันอ่านว่าลุงโท and ลุงดำว้าว น่าซื้อมากกดไลค์เลยอ่ะยังไม่ได้ซื้อด้วยช่างมันเถอะกดไลค์ดีจริงๆเลยนะครับนี่ น่าสนใจเล่นแบบนี้ด้วยกันนะ ดีจริงๆเลย หวังว่าคลิปนี้แบบจะมีเด็กมาดูนะจะได้แบบสนับสนุนแบบนี้เยอะๆนะ เอ้ยผมรีบบอกไว้ผมเป็นหนึ่งในคนสร้างแบบร่วมสร้างแบบนี้ด้วยนะผมดังนะเนี่ย โอ้ว้าวแบบดีอ้อว้าว โอ้ โอ้เฮ้ยกดวิ่งได้ด้วยเกมที่ดีต้องกดวิ่งได้ด้วยนะเนี่ยว้าวกับก็แบบว่า เสียจะแปลงนะเพราะผมเพิ่งตื่นนอนนะครับนะอ๋ออมงกุสอ้อ โอ้ my god อมงกุสเดี๋ยวนี่มันเกม Blox Fruits นะครับนะเกี่ยวกับการก๊อป Blox Fruits นะครับนะนี่บอกว่าไม่ต้องดังนะแบบเนี้ยโอ้มันมาได้ไง นี่แน่ตายซะ ยังไม่ตายเหรอ ตาย ตาย หยุดนิ่งนี่ยัง โอเคมันหยุดนิ่งแล้ว เฮ้ยเหลืออีกตัวหนึ่งชึบชึบเราอาจจะมาฆ่าแอมกุสพวกนี้นะครับเพื่อจะไปเกาะอื่นครับเอาผลอื่นนะครับนะ นี่แน่ <laughs> เกมดีมากๆเลย ตายเลยใช่ไหมโอเคตายแล้วอีกตัว น่าจะตกน้ำแล้วนะท่านผู้ชม โอเคมันน่าจะตกไปแล้ว โอเคน่าจะตกจริงแหละ เฮ้ยเรือ ขี่เรือได้ไหมเนี่ย โอ้ my โอ้ไม่ได้ด้วย texture กากๆท่านผู้ชม ว้าวแย่มาก อ๋อตกน้ำ เอ้ยก็อ๋อเผื่อปูไปแชทอีกเฮ้ยเผื่อเปิดแชทในเราบอก โอ้ my god โอ้ยติดเรือจะติดทับเตียอะไรเนี่ยโอ้ยอย่าติดสิ ชึบกระโดดชึบกระโดดชึบกระโดดโอเค โอ้ my god โอเค อู้ map คุณภาพท่านผู้ชมน่าเล่นเนาะเอออย่าลืมมาเล่นกันเยอะนะครับนะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนั้นเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ โอ้ my god เอ้ยนี่มันรูปปั้นเอ้ยเดี๋ยวเราเห็นรูปปั้นด้วยเดี๋ยวต้องขึ้นตรงนี้ก่อนนี่มันจะมีแบบทางลับนะท่านผู้ชมทางลับนะนี่พุ่มไม้โอ้ย what the เฮ้ยกระเด็นได้ไงอ่ะเฮ้ย map bug ท่านผู้ชม เอ้ยเออฆ่าตัวตายดีกว่าจบ GG ท่านผู้ชมฆ่าตัวตาย กดซิเออ โอ้ my god เฮ้ย รูปปั้นนี่นะมันรูปปั้นโอโมจิมะไม่ใช่เหรอท่านผู้ชมนี่มันคือรูปปั้นโอโมจิมะว้าวโอ้โหดีจริงเลยเฮ้ยรูปปั้นโอโมจิมะท่านผู้ชมไอ้รูปปั้นนี่ชื่อว่าโอโมจิมะนะครับนะ เฮ้ย โอ้ my god โอ้รูปปั้นสวยท่านผู้ชมรูปปั้นสวย น่าค้นหานะเนี่ย เออ เฮ้ยเดี๋ยวจำได้ผมเคยเล่นแบบนี้มาก่อนแล้วมันมีน้ำตกด้วยนะ กดดีกว่าน้ำตกเดี๋ยวเอ้ยนี่ไงน้ำตกว้าวเฮ้ย เฮ้ยนี่น่าสนใจมากโอ้ my god เออต้องรีบไปบอกแล้วนะรีบไปบอกแบบเออพิกาชาว่าแบบนี้มันมี SOX ด้วยนะพิกาชาจะมาเล่นนะ โอ้สวัสดีว้าวว้าว สนุกจะอยาก กดออกจากเกมนะพี่ยังไม่ได้เราไปเกาะอื่นเลยนะเนี่ย เฮ้ยอยากจะเกาะเกมอย่างนี้เนี่ยสนุกจะไม่อยากเล่นแล้วอ่ะกลัวคนสร้างแบบเสียใจเกินไปเกมน่าเล่นเกินไปนะผู้ชมนะ กดออกจากเกมเลยดีกว่า